ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผม MJ นะครับ ก็มาปล้นบ้านนะ อ่ะไป
อืม
ต่อเลย
อืมก็แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก ที่ต้องเปิดไฟฉายให้ด้วยมันมืดพี่ ผมกลัวความมืดพี่ เอาพี่ไม่ต่อเสา
แป๊บนึงดิรีบอ่ะ
PVP on นะ เดี๋ยวอย่า
<laughs> กูขอโทษกูมี M4 เท่านั้นนะเจมส์
แหมถึงมี M4 พี่เดี๋ยวก็อะไรอะพยายามเท่าไหร่ก็แพ้พระรามอยู่ดีหรอก
แอะแหงเลย
เจมส์พี่ขอกล้องยาหน่อย มุดเลย
<laughs>
หน้านี่ซุกเลย
ตัวนี้ยุ่งเลย ก็หลบดิโอ้โหเอาหัวแม่งๆมาเกียนที่วางเสาทำไมเรา
ครับหลบลงไปข้างล่างเลย
มันก็หลบเกินไป ทำไมมันโล่งๆนะพี่ว่า
เครื่องตรงไป
มันโล่งเกินไปนะ
ผมว่ามันโล่งเกินว่ะ เฮ้ยแต่โล่งๆนี้มันอาจจะมีถุงใครจะไปรู้อ่ะ
โล่ง
หาเรื่องพี่เปลืองซีโฟอีกแล้ว
เหี้ย
ถ้าเผื่อเบิ่มเข้าไปนี่เราเข้าได้ทุกชั้นเลยเว้ย
โอ้ยเฮียไม่ต้องบึ้มแล้วล่ะนะ ถ้ามันจะลงได้ทุกชั้นเฮ้ย โอ้ย น่าชวนลุงพันธุ์มา แม่
พี่เบิ่มเลยเหรอ
ไม่ได้บึ้มไม่ลงมากูก็เจอกล่องแล้วเนี่ย
เอา ด้านบนโบ
มาลงมา ลงมาเรื่อยๆดิ
พี่ ผมตกลงมาตาย
<laughs>
ในที่นอนผมไม่ได้วางว่ะ
มี พาโคเอ้ยเออพาโคแล้ว
เอ้ย อ๋อที่นอนวางเหี้ยใจหายเลยสัตว์เลย ใจหายเลยพี่นึกว่าที่นอนไม่ได้วาง เอ้าพี่เข้
เมืองไทยมันร้อนร้อน
าไปได้ไงล่ะ
ก็เดินขึ้นมาข้างบนหลังคามันโล่งหำ
อ๋อได้จ้ะ จุดจุด
นี่หลังคามันโล่งงงอะไรเนี่ย
ไม่เห็นนะพี่ไหนวะ อ๋อ
โอ้โห
แล้วทำไมหลังคามันถึงโล่งอะพี่
ไม่รู้ลงไปชั้นล่างเลย ตัวลุงพันธุ์แกมานี่แกเก็บชาโค
พี่พันชาโค
ก็ตกใจมา
ชะ เขาพี่
ชาโคขึ้นกล่องได้อะ
พันชาโคได้กล่าวไว้ว่า
เนี่ย
ชาโคคือส่วนผสมของกันเผา
<laughs>
ไปหาล้อแกแหม
แปะเลยนะ
แปะเลยจ้ะ เฮ้ยเกียถึงพีพีออน
โอ้โหไอ้เหี้ยลูกเดียวอีกแล้ว
ไม่มีหาเหวเลยเลยวะพี่ เก็บชาโคไว้ให้พี่พันธุ์เดี๋ยว
มันตุ่นกูอีกแล้วเจมส์
ตุนเลยพี่ผมยังไม่เห็นมันตุน
ไม่ เดี๋ยว คือห้องเผามันอยู่ไหนไงประเด็นอะ คือมันมีชาโคแต่มันไม่มีห้องเผานี่คือยังไงเนี่ย
ไม่ใช่มันโดนปล้นไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ผมว่ามันโดนปล้นไปแล้วนะเว้ยพี่เชื่อดิ
เอาประเด็นเลยนะ
ว่า
เตาเผามันอยู่ไหน
ก็ไม่เจอไอพี่ยากเลย พี่ผมว่าเราไปบ้านเหล็กดีกว่าพี่
ว่าเหล็กนะ
นี่อ่ะบ้านเหล็กแล้ว
เมื่อวาน ป้าปะ
เหลือรอยอย่างผมแล้วใครจะทนไว้เล่า โจ๊ะโจ๊ะ <laughs> พี่แล้วทำไงแล้วเราจะขึ้นไปด้านบนยังไงพี่
พี่มีเหล็กแปรอยู่
พี่จะเอามาค้าปืนเหรอ ใช่ไหมพี่
อยู่กับมึงนี่ปวดจิตเหลือเกินนะ ไอ้เหี้ย
เอ้า ผมผิดเลยก็ที่บอกมีเหล็กแปรพี่จะเอามาค้าปืนใช่ไหม
มึงเอามาครับปืนถูกแล้ว
อืม แล้วเราจะขึ้นชั้นบนไงพี่ถ้าพี่เอาเหล็กแปรไปค้าปืน เอาแล้วว่าแต่เราจะขึ้นไงพี่
เอาเหล็กแปรไปครับปืนแล้วปืนมาต่อกัน มันจะได้เป็นพื้นแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนได้
นี่รักเราไม่ใช่เกมสร้างบ้าน
เสร็จ ขี้สงสัยเหลือเกินนะมึงเนี่ย
พี่ผมมีแรม ผมมีแรม
และไม้เจมส์ใจเย็น
<laughs> เอาไปตั้งที่อื่นก็ได้วะ
ไอ้เหี้ย เหลี่ยมมึงเยอะแยะไปแล้ว
นี่ ต่อเติมบ้านให้เขาเท่เลย เออผมไม่เอาไปทำป้ายเอ็มวะ เยสเฮ้ยพี่เคยสอนวิธีนี้พี่มาแล้วกล่องสามอ่ะ
แล้วก็พยายามดิหำ
<laughs> อ่ะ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 โซโซพี่ผมเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ละ
ร้อนร้อนเราประเทศไทย
ลงทุนนั่นแหละ พี่ไปทำอะไรในบ้านน่ะ ทำไมพี่ไม่
หาโต๊ะครับดิ
เฮ้ย โตครับนู่นพี่
อืม
อย่าวินเวียนศีรษะดิไปนู่นบ้านไม้โตครับ
<laughs>
วินเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมขนาดดมยาดมยาดมไม่ช่วยอะไรเลย
มันเป็นมุกมันเป็นมุก <laughs> ไอ้มึงตลกเหรอ
ไม่ตลกพี่ แต่พี่ขำนะ ให้เมงตลกนะให้พี่ตลกเหรอเดี๋ยวผมยิงตีนพี่แต่ให้พี่ตลกเหรอ <laughs> อย่า รู้ดี ว่าฉันไม่ควร
อืม ก็ดีอ่ะเนี่ย
อืม
แล้วอีกต่อขออภัยครับผมขออภัยครับผม
ขออภัยให้ผมพอดีไม่สบายกับพอดีปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนพร้อมแห้ง
safety หน่อยไหม
ฮะพี่
เดี๋ยวคอเจ็บถ้าปล่อยไว้
อมอมหำพี่หน่อยไหม
ถามว่ามีอะไรไหมเจมส์
พี่เราก็แปะตรงนี้ไง
ตรงไหนกูลงมานี่
เนี่ย
โอ้ยมาแกร็บเลย นะ แล้วนะ
แปะตรงนี้เข้าไปเนี่ยตรงนี้
เจมส์
ฮะพี่
แปะตรงไหนเข้าไปเนาะ
ตรงเนี้ยพี่
กูจะส่องยังไงดีวะ แปะไงวะ
ตรงเนี้ย
ก็ดีอ่ะเจมส์ทุบแรมก่อนไหมส่องของก่อนไหม
เออ
แรมเหล็กเดี๋ยวทุบแป๊บเดียวเร็ว
ทุบ
あらささやりびたびびんたばりたんびんらんでんらんどわばりたたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどやばりなんてんなんであのわらばるぶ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 れやぶばりたりんなんでんらんどたたたたたたぶぶれやぶあらささやりびたびびんたばりたん。
ไม่ใช่จะ
อะไรปะเนี่ย
แล้วแต่พี่
สองลูกมาก่อนผมเห็นมันดำแล้วกำแพงนะ
พี่ damage อะไรเนี่ย
ยังทีละเม็ดดิ แม่เฮียมันใกล้พังเสียที่โฟฟี่ลูกงี้เฮีย รู้เรื่อง
ยึด อะไรเนี่ย
ไม่รู้
อะไรเนี่ยพี่ เดี๋ยว เฮ้ยเก็บ charcoal ก่อน
<laughs>
พี่พันธุ์เนี่ยผมเอา charcoal มาให้พี่แล้วนะ
โอ้โห โอ้โห มีที่อะไรมั่ง
เอ้าทำไมมันคลิก charcoal ไม่ได้วะ
โอ้โห สัตว์มึงทำให้กูต้องเสียทีโฟ
อ้าวไอ้เหี้ยว่าแล้วไม่คลิก charcoal ไม่ได้
อืม อืม ความโล่งบังเกิด
อะไรพี่ทำอะไร
ไม่รู้ ว่ามันเรื่อง ติดประตูเยอะไปแล้วนะ
พี่
อืม
charcoal ใช่ไหม มาห้องนี้ดิ มาห้องนี้แล้วพี่
ไหน
แล้ว
ทำไม
อ่ะเราเลื่อนดูลงด้านล่าง พี่เคยเห็นอะไรที่เป็นทองไหม
ก็อลามอยู่
กองเงินกองทองนะ
ได้อยู่บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรมาก
ก็ได้อยู่ ขยันฟาร์มดี
ใช่แต่นายพลาดตรงที่ว่านายที่เรามาเจอบ้านพวกนาย
ใช่ เราไม่ผิดนะเราเป็นเกมแนวนี้อยู่แล้วต้องปล้นบ้านกัน
ใช่ ผมไม่ผิดนะผมไม่ได้เด็กผมไม่ได้เด็ก เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
แหม กดนานเลยนะพี่จ๋า <coughs> อ่ะพี่เอา charcoal ไป craft กันเปล่าไป
เอามาเลย
มีกี่กองน่ะ
อืม
มีกี่กองอ่ะ
อืมอืมอืม แบบกองกว่า
8 กองกว่า
เก็บกองกว่า
หมดยัง
อืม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 
เอาอีกวะเนี่ย
อืม
ผมยิงทิ้งแล้วกล่องเนี่ย
อืม อืมหายเลยนะพี่ตายสัตว์ เราพามากองกว่าเผื่อดูสื่อต้องสื่อกองไอ้ที่อะ กำพาในบ้านหลังนั้นกันเจมส์แป๊บนึงเดี๋ยวเราก่อน
ไปบ้านหลังไหนพี่
บ้านหลังไม้นี่ไง
<coughs>
ตัดคลิปไปก่อนก็ได้เจมส์
เดี๋ยวค่อยตัดทีเดียวเลยดีกว่าพี่
อ๋อจากอ๋อสัตว์นึกว่าจากคนในบ้านนี้เก็บไปแล้ว หายไปเลย เจ็บซิ่วหน่อยไหมเดี๋ยวคอเจ็บถ้าปล่อยไว้ คนในเซิร์ฟมีกี่คนวะน่ะ อ๋อพิมพ์พลาด
ขอ player 7คนพี่
พลาด
พี่แล้วด้านเนี้ยไอ้ตรงประตูต่อไปเนี่ยมันมีของปะน่าจะไม่มีหรอกเนาะไม่เห็นมีจุด
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยว ถ้าเผื่อระเบิดไปอีกก็คือสุดแล้วใช่ไหม
ไปทางออก